ชื่อนางสาวแคลิสเจนสมิธนะคะ หรือเรียกว่าคาเล็ตก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 18 ปีแล้วค่ะ เรียนอยู่มหาลัยกรุงเทพค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขา Branding Influencer ค่ะ อยู่ปีหนึ่งค่ะ เพิ่งเข้ามาเลย ใช่ค่ะ แต่ว่าสอบเทียบมาเพราะว่าอยากรีบเข้ามหาลัยอยากรีบทำงานแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าวัยมัธยมไม่ค่อยเหมาะกับหนูสักเท่าไหร่เพราะหนูต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วมัธยมเหมือนต้องเรียนจันทร์ถึงศุกร์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานมันก็ค่อนข้างเยอะก็เลยอยากเข้ามหาลัยให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อยากรีบเรียนจบมากกว่า ใจมากค่ะ หนูไม่คิดว่าจะมีคนมาดูหนูเยอะขนาดนี้ ตอนแรกที่แบบมันขึ้นเป็นหลักแสนนี่ก็ตกใจแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นหลักล้าน หลัก10ล้าน แล้วคือจบที่100 ล้านนี่คือหนูแบบ oh my god อะไรเงี้ยตกใจมาก แล้วก็ดีใจค่ะที่คนชอบอะไรเงี้ย จริงๆ หนูเล่นตั้งแต่ก่อนจะมาเป็น TikTok อีกค่ะ จริงๆ แอปเนี้ยคือเป็นของฝั่งอเมริกามาก่อน สมัยก่อนเขาจะเล่นเป็นแบบเล่นกล้องอะไรเงี้ย หนูก็เล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นจริงจัง ก็แค่เล่นแล้วก็บันทึกคลิปแล้วก็เอามาโพสต์ใน instragram อะไรเงี้ยค่ะ ใช่จนมันเปลี่ยนมาเป็น TikTok หนูก็ยังไม่ค่อยได้เล่นอีกจนแบบว่าช่วงโควิดอะค่ะ ก็กลับมาเล่นหาดูเยอะขึ้น แล้วก็ไปโรงเรียนแล้วก็ไม่มีอะไรทำว่างก็เลยเต้นหลังห้องเลยค่ะ ใช่ จะเป็นเต้นซะส่วนใหญ่ค่ะ เต้นในห้องเรียนใส่ชุดนักเรียนเต้นในห้องเรียน จะมีเพื่อนมาเต้นด้วย ตอนนี้มีคนติดตาม 4.6 ล้านคนค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มีแฟนคลับเยอะค่ะที่เป็นชาวต่างชาติก็จะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฟิลิปปินส์ที่ตามอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะแบบเข้ามาทักทายในเม้นต์หรือบางทีหนูไลฟ์อะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาทักทายอะไรเงี้ย ความฝันของหนูเลยคือหนูอยากเป็นศิลปินมาก ด้วยความหนูชอบร้องชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ หนูอยากเป็นศิลปินมาตลอด แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถเป็นได้จริงๆอะไรเงี้ย ก็อยากจะทำด้านอินฟลูเอนเซอร์ให้แบบเต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็มี TikTok อยู่ในมือเนาะ คนติดตามเราก็เยอะก็อยากจะทำด้านนี้ให้ดีที่สุดไปเลยค่ะ
มีทักษะหรือว่าเคยเรียนเต้นมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเรียนเต้นเลยค่ะ แต่ว่ามีไปเข้าคลาสเต้นบ้าง ตอนเด็กๆอยากเรียนเต้นมาก แต่ว่าที่บ้านไม่ให้เรียนค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราเคยขอเขาเรียนเยอะมาก แล้วเราไม่แบบเอาสักทางหนึ่งจนเรารู้ว่าเราอยากเรียนเต้นเนี่ยเขาก็เหมือนกลัวว่าเราจะเป็นเหมือนแบบ3อย่างที่เราเคยขอเขาไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ให้เรียน แล้วก็เลยดู YouTube ค่ะ ดู choreograph เต้น cover ง่ายๆอะไรเงี้ย ดูจนเราเต้นตามเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ พอโตมาก็มีเวลาว่างก็ไปเข้าคลาสเต้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเรื่องการเต้นณปัจจุบันนี้ก็ต้องลิซ่าแบล็คพิงค์ใช่ไหมคะแบบว่าคือเขาเก่งมากคือจริงๆหนูตามเขามาตั้งแต่แบบก่อนเดบิวต์สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะเพราะว่าหนูแบบเป็นติ่งเกาหลีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูก็หุยเด็กไทยอะไรเงี้ยแบบสุดยอดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันส่วนน้อยมากที่จะมีเด็กไทยไปแบบเดบิวต์ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตามเขามาตลอดแล้วคือเขาเต้นเก่งมากแล้วก็ชอบมากชอบลายเต้นเขามากก็เลยแบบจะดูคลิปเขาเต้นค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆก็มีไอดอลหลายคนแบบด้านร้องก็จะเป็นอีกคนนึงด้านเต้นก็จะเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ที่แบบอันนี้มากๆก็จะเป็นพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะเพราะว่าเหมือนเขาก็ทุกอย่างจริงคือเขาแบบระดับโลกแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่ โหตอนนั้นหนูคงพูดอะไรไม่ออกค่ะหนูคงแบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงจะอยู่นิ่งๆเขาเป็นคนที่เราปลื้มมากๆอะไรเงี้ยค่ะใช่ จริงๆ หนูพยายามใช้ทุกวันให้แบบเต็มที่ที่สุดอะค่ะอยากทำอะไรหนูก็จะทำเลยเพราะว่าหนูจะได้ไม่มารู้สึกเสียดายทีหลังตอนเด็กๆเราอยากทำอะไรเยอะมากแต่ว่าเราแบบไม่ได้ทำเลยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าพอเราเริ่มโตขึ้นแล้วก็อยากใช้ชีวิตให้แบบเต็มที่มากขึ้นใช้ทุกวันให้มีค่ามากที่สุดเลยจะได้ไม่รู้สึกเสียดายทีหลังค่ะ เด็กๆคาเล็ตก็เครียดเรื่องการเรียนมากเพราะจริงๆคาเล็ตไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนแบบนิสัยแบบติดขี้เกียจนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็สำคัญเหมือนกันการเรียนอะไรเงี้ยค่ะคาเล็ตก็คิดว่าเราจะทำงานเราก็ต้องเอาการเรียนด้วยเราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เราต้องทำสองอย่างควบคู่กันไปให้แบบดีมากที่สุดช่วงที่คาเล็ตสอบเทียบอะค่ะคาเล็ตก็คือตั้งใจมากกว่าแบบไปเรียนปกติเลยเพราะคือเหมือนเราออกจากโรงเรียนมาแล้วอะค่ะคือเราไม่มีโอกาสกลับไปคือถ้าเรากลับไปเราก็ต้องซ้ำหนูก็เลยแบบตั้งใจมากตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจติวจนแบบเราทำได้อะไรเงี้ยจริงๆความตั้งใจถ้าเรามีมากมันยิ่งเห็นผลมากอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าถ้าเด็กคนไหนหรือใครคนไหนมีความตั้งใจทุกอย่างมันสำเร็จอยู่แล้วค่ะใช่ ดีใจมากค่ะ คือจริงๆมันเป็นสอบแบบทีละวิชา ก็คือเราจะรู้ผลทีละวิชาเลย ตอนแรกหนูสอบคณิตศาสตร์เป็นวิชาแรกหนูแบบตกแน่ๆ ต้องสอบใหม่แน่ๆอะไรเงี้ย พอมันผ่านแล้วก็เฮ้ยที่เราตั้งใจอ่านมาที่เราตั้งใจติวมามันได้ผลแฮะที่เครียดมากเกินไปกดดันตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ย แต่จริงๆเราก็ทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจเลย
ดีใจมากค่ะแบบว่าอุ้ยผ่านแล้วแต่ว่าโอเคเหลืออีก3วิชาต้องทำอีก3วิชาให้ผ่านนะอะไรเงี้ยก็ยิ่งตั้งใจมากกว่าเดิมค่ะ สนับสนุนค่ะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าหนู คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กๆค่ะ ส่วนตัวหนูอยู่กับคุณพ่อค่ะ แล้วก็อยู่กับแม่บุญธรรมค่ะ แต่คุณพ่อจะเป็นคนค่อนข้างห่วงหนูนิดนึง เขาจะเป็นคนค่อนข้าง strict มากๆที่บ้านหนูจะเป็นแบบว่าค่อนข้างมีระเบียบวินัยนิดนึง จริงๆตอนเด็กๆจะไม่ค่อยได้แบบทำอะไรที่เป็นฟรีสักเท่าไหร่ คุณพ่อจะแบบให้อยู่ในขอบเขตอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเขาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนพอโตขึ้นเขารู้ว่าเราชอบอะไรเขาก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ โอเคอยากทำอะไรอยู่ทำเลย แต่ว่าเวลาก่อนอยู่จะทำอะไรอยู่ก็ต้องคิดนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็น feel ประมาณนั้นมากกว่า ก็จริงๆ อยากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคาเล็ตเลยเพราะว่าทุกคนเหมือนเป็นแบบบทเรียนให้คาเล็ตอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่พาคาเล็ตไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือแม้แต่ครอบครัวคาเล็ตหรือแม้แต่เพื่อนคาเล็ตครูคาเล็ตทุกคนเลยจริงๆที่แบบเข้ามาในชีวิตคาเล็ตเขาสอนคาเล็ตทุกอย่างเลยทำให้คาเล็ตมีทุกวันนี้จริงๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตค่ะ ก็สามารถติดตามหนูได้ทาง TikTok ค่ะ This is Karis แล้วก็ 555 ค่ะ ก็ติดตามกันได้แล้วก็ instragram ก็ This is Karis เหมือนกันค่ะก็ไปติดตามกันเยอะๆค่ะไปปั่นวิวกันเยอะๆ